เอาครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันนะตอนนี้อยู่เกม Minecraft Pixelmon ในแอป Pojav Launcher เองนะ ซึ่งก็ตามชื่อคลิปนะฮะก็คือ ตอนนี้นะ Pojav Launcher เนี่ยได้แบบเขาเรียกว่า สามารถรองรับอุปกรณ์ที่ต่อเข้าไปได้แล้วนะครับ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยมันเมาส์เนี่ยยังใช้การไม่ได้นะอืมแต่ตอนนี้คืออัปเดตใหม่ละคือสามารถต่อเมาส์ต่ออะไรได้แล้วนะ ซึ่งตอนนี้คือผมก็สามารถแบบปิดไอ้ปุ่มออกไปได้เลยนะครับเนี่ยกด G ไว้ตรงนี้นะคือการปิดปุ่มนะครับอ่ะผมใช้ปุ่มเดินได้ไหมก็ยังใช้ปุ่มเดินได้อยู่เห็นไหมนะก็กด R กดอะไรก็ได้นะครับ กด R การปล่อยโปเกมอนนะครับ นี่นะ นี่ก็ใช้ได้ปกตินะครับ แต่ว่าผมจะปิดละ ปิดปุ่มไว้ปุ๊บก็กลายเป็นใช้คีย์บอร์ดแทนนะครับ คีย์บอร์ดก็คือต่อเข้าไปตรงๆเลยนะครับ แล้วก็สามารถใช้ได้เลย ไม่ต้องตั้งค่าอะไรเลยนะครับสำหรับคีย์บอร์ด มา วันนี้ผมก็จะมาลองเล่นกันนะว่าถ้าใช้คีย์บอร์ดเล่นเนี่ย มันจะง่ายกว่าเดิมไหม ซึ่งนี่เป็น Minecraft เวอร์ชันเอ่อ หนึ่งจุดสิบหกจุดห้า นะครับ ที่แบบสอนลงไปครั้งก่อน มาเดี๋ยวลองเล่นกันดูซิ โอเค ก็ได้ปกตินะ เหมือนบนคอมเป๊ะเลยนะครับ interface อาจจะเล็กไปนะสำหรับโทรศัพท์เราก็สามารถปรับได้ ไปมันใหญ่ขึ้นหน่อยนะครับ เดิม นี่สเกล แต่มันก็คูณสามนะ อ่ะถ้าเป็น auto ก็จะใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับ นี่เห็นปะก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ อันนี้เป็นเขาเรียกว่า starter ของเรานะ ที่ผมเริ่มมาครั้งก่อนนะ แต่ยังไม่เล่นเลยนะครับ มีท่าแค่นี้เอง stat Special Defense เป็นเน้น Special Defense ซะละมันเป็นสายตีดิ มาเดี๋ยวลองเก็บเวลสักสักตัว อันนี้เท่าไหร่ เวลห้านะครับ ไม่รู้ว่าสู้ได้ไหมนะ มา เอาปาไป กดคลิกขวานะครับ คลิกขวา แล้วก็เลื่อนนะ มันจะเลื่อนมุมมองได้นะครับ อันไหนท่าตีอ่ะ อันนี้ท่าตี ไป นี่นะ ก็เข้าไปไม่แรงมากนะครับ น่าจะพอได้อยู่ คิดว่า หุย เดี๋ยวโดน โดนมันสวนแล้วเนี่ย สี่สี่เปอร์เซ็นต์ อืม ไป เหลือสิบหกเปอร์เซ็นต์ เราตายก่อนไหม เฮ้ย เราเหลือหนึ่ง เราเหลือหนึ่ง มาเรามาวัดกันว่าเราจะชนะไหมในแมตช์นี้ ไป ตี เอ้ย ชนะ เราเหลือหนึ่ง ติดเคียวปะเนี่ย โอเค ได้หนังมานะ นี่ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ก็ยังเล่นได้อยู่นะ อันนี้คือถ้าอยากให้ลื่นๆก็ปรับลงหน่อยนะครับ อุ้ย แม็กซิมัมนี่ไม่ใช่ ออฟ เนี่ย ปรับลงเหลือสองนี่คือลื่นเลยนะครับ ลื่นปื๊ดเลย เนี่ย เพราะว่ามันมองอะไรไม่เห็นไง แต่ว่าเราก็จะไม่เห็นโปเกมอนเกิดเหมือนกันนะ มันก็เป็นข้อควรระวังนะครับสำหรับการเล่นแบบอันนี้ มางั้นเราก็ไปฮิวโปเกมอนก่อนแล้วกันนะครับ ซึ่งฮิวอยู่ตรงไหนเอ่ย ตรงนี้ นี่ไง ถ้าเราปิดหมดเราก็จะมองไม่เห็นอะไรเลยนะ ฮะ แล้วมันขึ้นไปยังไงเนี่ย เอ้ย อุ้ย กล่องต้นเกมนี่ป่ะ โอเค เอามาก่อนนะครับ นี่นะ หยิบขวานมานะ แล้วก็ทุบทีเดียวเลยนะครับ ได้เหมือนกัน อันนี้ได้อะไร แคลเซียม กดชิปนะครับ กดชิปจะได้อ่านเพิ่มเติมนะ ไป เดี๋ยวเข้ามาข้างบนก่อน ข้างบนตรงนี้มีโปเกมอนเซ็นเตอร์รอเราอยู่นะครับ อ่ะ ฮิวนะ ก็กดคลิกขวานะครับ ใส่ตรงหมอจอยก็ได้นะ หรือว่าตรงเครื่อง พี ซี ก็ได้นะครับ อ่ะ ทีนี้กด J ตัว J นะ คือการเปิด map นะครับ นี่คือ map ของเรานะ ซึ่ง map เราน้อยมากๆ เราก็สามารถแบบ เนี่ย waypoint ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็กด new นะ แล้วก็ตั้งชื่ออะไรไปก็เรื่องของคุณนะครับ อ่า ให้รู้ว่ามันคือที่ไหน แล้วก็เลือกสี อ่า ก็เซฟไปนะครับ เราก็จะได้จุด checkpoint ของเรามานะครับ นี่เห็นปะ เราจะ warp ก็กด J อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วกดที่เนี่ย waypoint นะ ก็มีนี่ไง โอ้ มันไม่มี warp แล้วเหรอ ให้มีแค่หาอย่างเดียวอะ อ๋อ แปลว่าเวอร์ชันใหม่นี่คือมัน warp ไม่ได้แล้วนะ ต้องเดินอย่างเดียวเลย เออ โอเค อะไรครับเนี่ย มา เรามี rare candy นะ ยัดไปก่อนนะครับ หนึ่งเลเวลต่อหนึ่งอัน โอ้นี่เวลสิบเลยเหรอ เฮ้ย เวลสิบเลยเนาะ เดี๋ยวผมขอเพิ่ม เปิดมุมมองเพิ่มแล้วกันนะครับ สักห้านะ ผมขอห้าแล้วกัน เพราะไม่งั้นมันแหลก โอเค เอานี่เวลอะไร เวลสิบนะครับ เวลสิบเหรอ เรายังสู้ไม่ได้นะ เราเป็นโปเกมอนธาตุน้ำก็จริงนะ แต่ว่าเรายังไม่มีแบบธาตุที่เป็นเกี่ยวกับน้ำเลยนะ ไม่รู้ว่าต้องเวลไหนนะครับ อ๋อ นี่ถ่าน เราทำเป็นของปูน อุปกรณ์เราก็ยังไม่มีเท่าไหร่ อันนี้เวลเวลเวลสองเองมา มาเวลสองครับ การคูณ อี เอ็กซ์ พี น่าจะยังไม่ได้ปรับนะ คิดว่า อืม มาซูมมาดิ ไป เข้าต่อ เรียบร้อย อ่ะ เอามาเป็นเวลเจ็ดนะครับ Orange Mail Bone อ่ะ เอา Bone มาก่อน ดูว่าใช้ทำอะไรบ้าง เวลเจ็ด เวลเจ็ดเลยเหรอ มาครับ เราก็ตามหาหมู่บ้านไปด้วยในตัว อ่ะ เวลสอง มา ฮึบ คือเก็บกับกับไอตัว เวลน้อยๆไปก่อนนะครับ ตรงสูงเราว่าสู้ไม่ได้นะ เพราะว่ามันต้อง กลับไปเติมเลือดบ่อยๆ ถ้าเราแบบเอิมสู้ตัวเวลสูง อ๋อแต่ว่ามันก็เวลอัพอัพน้อยอยู่แล้วเนี่ย เราอาจจะพัฒนาร่างสักที เออเราอาจจะพัฒนาร่างสักที ถ้าเวลอัพช้าแบบนี้ มา รัฐท่า รัฐท่าว่าไง อุ้ยตีแรงนะเนี่ย ตีเข้าปะ คุยไม่ค่อยเข้ารัฐท่าเลย จะไหวไหม เหลือสอง เหลือยี่สิบสอง เรามียาไหม โพชง potion ไม่มีเลย โอ้มีอยู่นี่ไง มามีก็ใช้ก่อนเลยครับจังหวะนี้ เพราะว่าน้องกัดแรงมาก Quick Attack มา ตีไปต่อ หุยมันเบิ้ล turn อีกครั้งหนึ่งเหรอ อ่าเรียบร้อยแต่ว่าเราต้องจับ จับมาก็ดีนะ อุ้ยได้อาหารด้วยฮะ โอเค แล้วถ้า ให้อาหารเรามานะครับพลังชีวิตต่อไป อุ้ยอันนี้ก็มีแอปเปิลอยู่นี่ว่า มา แอปเปิลกับขนมปังนะครับ ก็เป็นหนึ่งใน item ที่ใช้พลังชีวิตได้ดีมากระดับหนึ่ง เวลเจ็ด แล้วเราก็เวลเจ็ดเหมือนกัน แต่ว่าเราก็ต้องฮิวนะฮิวน้อง เราสามารถฮิวดิบๆได้นะครับ โดยการปล่อยออกมาเลย ก็คลิกขวาใส่น้องเลยนะครับ มันก็จะฮิวให้นะครับ โอเค เก็บน้องออกมานะ กด R นะปล่อยโปเกมอนนะครับ ตรงนี้ก็ อ๋อแล้วผมยังไม่ได้เตียงนอนเหรอ เออ เรายังไม่ได้เตียงนอนนี่หว่า ทีนี้เราก็ไม่ได้นอนพอดีดิ อันนี้เวลสิบฮะ ตัวนี้มันเป็นธาตุสายฟ้า มันชนะเรานะ เออมันชนะ มันชนะธาตุเรานะครับ แล้วเราก็อย่าเพิ่งยุ่งกับน้องดีกว่า แล้วไม่ก็เดินหาโปเกรูดไปก่อน โอเค ข้างหน้านี่มีอะไร มีงูฮะ เรามี move ที่เกี่ยวกับน้ำยัง ยังไม่มี move เลยอะ โอ้โห ทีนี้ก็ สวยกันไป ที่นอนเราก็ยังไม่มี ปึ๊บปึ๊บ ไอ้เวลห้ามา มาเวลห้าก็เวลห้า มา เราจะได้อัพเวลบ่อยๆนะครับ จะได้มีท่า โอ้ ติดชาซะแล้ว จะปล่อยท่าออกไหมเนี่ยทีนี้ อ่า ปล่อยไม่ออกฮะ ติดชาไปซะแล้ว เอาออกไหมเนี่ย เอาออกเฉย นึกว่าไม่ออก อีกครั้ง ออกไหม เออ ปล่อยไม่ออก อ่ะอีกครั้งหนึ่ง โอ้โห ไปเอ้ยเลือดแดงนะผมว่าโอกาสจับสูง โอกาสจับได้สูง มาโปเกบอลแล้วก็ นี่มาเอาโปเกบอลก็พออย่าเพิ่งเอาต้าบอลเลย ได้ปะ ได้ดิ ต้องได้ดิ เออนั่นแหละมาเราได้เพื่อนร่วมทีมมาแล้วนะตัวแรกนะครับ อันนี้เวลหกเอง ถ้าเราจับสดๆได้ไหมอ่ะปาไป ติดไหมเนี่ย โอเคไม่ติด ติดไม่เป็นไร บวกเลยจังหวะนี้บวกแต่ว่าอุ้ยมี bubble นะ มีท่าฟองสบู่แล้วนะครับเอ้ยฟองอากาศแต่ว่าเราติดชาอยู่นะตอนนี้ ไม่รู้ว่าจะปล่อยท่าออกไหม โอเคปล่อยท่าไม่ออกครับ โอ้ติดชาอยู่ดิ ต้องไปฮิวก่อนนะครับ ลด defense เราโอเคปล่อยออกไปละเหลือหกสิบเปอร์เซ็นต์ เราซ้ำให้เหลือประมาณสามสิบแล้วค่อยจับดีไหมหรือว่ายี่สิบห้าก็ดีนะ ประมาณยี่สิบประมาณยี่สิบอุ้ยติด protect ตัวนี้มีท่า protect ด้วยเหรอเนี่ย ถ้าเกียนเกิน อ่าประมาณยี่สิบละได้ละผมว่าจับเลย มาโปเกบอลยัดเข้าไป ได้ปะเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน เอ้ยได้โอเค นี่เราก็อัพมาเป็นเวลแปดแล้วนะครับแต่ผมคิดว่าเวลยังน้อยอยู่นะ ผมว่าเราควรที่จะเวลไวกว่านี้นิดนึง เสียดายว่ามัน warp ไม่ได้นะครับเออให้ warp ไม่ได้วะ ต้องเดินกลับบ้านเลยทั้งนั้นอ่ะ อุ้ยเลวีนฮะ เดินพักกลับบ้านก่อนแล้วกัน โอเคเราเดินไม่ไกลมากนะครับเพราะว่าเรามีแผนที่เนาะ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เป็นไงมอนใหม่ๆก็มีนะครับเพราะมันเป็นเวอร์ชั่นแบบเกือบล่าสุดอะ มาบ้านใครไม่รู้นะครับขอยืมหน่อย โอเค เอ้ยเอาเตียงมาด้วยดีกว่าเตียงใครไม่รู้ฮะเอามาก่อนโอเค มา แล้วก็ไม่ต้องฮิวกันแล้วนะครับ เพราะว่าเราก็ฮิวมาพอสมควรแล้ว แต่ว่าอาหาร อืม อาหารเรายังไม่ค่อยมีนะ ตรงนู้นมันจะมีร้านค้านะครับ เราไปแวะตรงนู้นก่อนก็ได้นะ ร้านค้าก็จะมีอาหารให้เรานะครับ เนาะสำหรับคนที่มาเล่นใหม่นะครับ แนะนำว่าให้สำรวจร้านค้าก่อนนะครับ นี่อันนี้ก็มีอาหารเหมือนกัน โปเตโต้นี่ต้องเอาไปทำเป็นเผาก่อนนะ เวลเจ็ด เวลสิบเจ็ด เฮ้ย เต่านี้ก็เก่งเหมือนกันนะครับ เป็นเต่าท่าน้ำนะ เก่งเหมือนกัน ขี่ได้ด้วย เอมเมอรัล โอเค เดี๋ยวเข้าไปข้างบนนะครับ งับงับ นี่ไง ตลาดนะครับ โซน market นะ เราไม่ได้มาซื้อของนะ เรามาขโมยนะครับ โอเค นี่มีบอล อันนี้คือบอลสลับจับซ้ำนะ จับซ้ำโอกาสก็ติดมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีเค้กนะครับ อ่ะ กินเค้กไปก่อน ซาฟารีบอล จับโปเกมอน หนึ่งจุดห้า ใน biome plant Antidote ยาแก้พิษนะครับ เนี่ย ถ้าเราไม่ใช้แล้วก็เอาไปขายได้นะไอ้พวกเนี้ย โอเค ขอบคุณครับ ขนมปังมาก่อน ขโมยขนมปังมาก่อน อันนี้เป็นเขาเรียกว่า เป็นเทรนเนอร์จากหมู่บ้านนะ สามารถมาฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี อะไรได้ เนาะ มันคืออะไรอะ อือฮึ ปึ๊บ อุ้ย ดัตบอลฮะ จับโปเกมอนในที่มืดนะ โอกาสจับคูณสามเลยนะครับ ในที่แบบที่ไม่มีแสงอะ แต่ผมก็น่าตอนกลางคืนแหละมั้งไม่มีแสง โอเค ปึ๊บ ให้ผมขยับเมาส์ลำบากเหลือเกิน ตึ๊บตึ๊บ อุ้ย ข้างล่างเป็น biome น้ำแข็งฮะ biome น้ำแข็งนี่ก็ อุ้ย มอนเยอะเหมือนกันนะ สังเกตใน map ดูนะครับ ใน map ผมนี่คือมอนเยอะมากเลย ผมไม่น่าเชื่อว่าจะมีมอนเกิดเยอะขนาดนี้ เฮ้ย ข้างหน้ามีเลดเดนเห็นปะ เห็น เห็นแสงแล้วครับ ลำแสงของบอสเดนนะ อันนี้ก็ เอ้ย นี่ก็น่าจับ อันนี้น่าจับ อันนี้น่าจับ ผมจับตรงนี้ก่อน อันนี้คือตัวสำคัญนะ ตัวดีเหมือนกัน ท่าน้องค่อนข้างดีนะครับ Sand Attack อ่ะ เทคขึ้นไปก่อน ลดพลังโจมตีเรานะครับ ไม่เป็นไร ตีไปก่อน อืม เหลือมาสี่สิบเจ็ด ไอ้ทำให้มันตีพลาดใช่ไหมท่าเนี่ย แต่ว่าตีมันไปนั่นแหละ ไป โดดสวนมันไป น้องชาย เออ เหลือยี่สิบแปดนะ ขออีกครั้งหนึ่งนะ อีกครั้งหนึ่งผมว่าน่าจะแดงละ อ่ะ โดดไปโดดมา โอเค เหลือ เก้าจุดห้า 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 แล้วก็ ไป โปเกบอลก่อน ยัดไปก่อน โปเกบอลยัดไปก่อน ฮึบ มาฮะ พร้อมกันฮะ ได้ปะ ได้เรียบร้อย โอเค อันนี้ถือว่าเป็นตัวดีมานะ น้องจะมีท่าที่แบบ ทำให้ศัตรูเลือดเหลือครึ่งหนึ่งได้ประมาณนั้น แต่แต่ตัวที่ต้องตัวที่ต้องการก็คือไอ้ตัวที่แบบมี False Swipe นะ เออ มันจะทำให้เราแบบจับโปเกมอนได้ง่ายมากขึ้นนะครับ อันนี้คืออะไร ไม่รู้คืออะไร แต่เด่นคือมาดูเฉยๆแหละเรียงผมว่ายัง raid ไม่ได้นะ น่าจะโหดเกินไป เออ ถ้าน้ำเราก็ยังไม่ค่อยมีนะ เอ้ยแต่เรามีอยู่นี่ว่ะ ดูแบบว่ามันกี่ดาวนะ โหสามดาวเลย ผมว่ายังไม่ไหว งั้นเอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน ไปแล้วว่าออกสำรวจโลกกันดีกว่านะครับ ตรงข้างนี้เหมือนจะมีนกนะ ไอ้นก อยู่บนต้นไม้หรือเปล่า เบอร์รี่ฮะ ข้างล่างจะเป็นเหมืองนะ อุ้ย ติดอะไร ติดใบไม้ ลาปาจะเกิดให้ไหม เออ ไม่รู้ว่าลาปาจะเกิดให้หรือเปล่านะครับ แถวแบบไบโอมนี้ แต่ข้างนี้เป็นไบโอมหิมะแล้วนี่นา ข้างๆก็เป็นไบโอม เอ่อ ทะเลไหม ocean ไหม หรือว่ายังเป็น beach อยู่ อุ้ย ไม่ใช่ beach แล้วฮะ มันเป็น cold desert หรือเปล่า snowy taiga ลงไปข้างเป็นอะไร เป็น beach ฮะ โอเค biome beach นะ biome ชายหาดนะครับ ข้างข้าง โอ้ ของเต็มตัวมาก กินอะไรก่อนดี อ่ะ ขนมปังมาก่อน ขนมปังก็สามารถเอาไว้มือขวาได้นะ เนี่ย อืม ก็คลิกขวากินได้ตลอดเวลาเลยนะครับ หรือไม่ก็ถือท็อตก็ได้ แต่ไม่ได้ลง mod เออ เขาเรียกว่า เป็นที่แบบถือคบเพลิงแล้วแบบสว่างอะตลอดเวลา นั่นก็ดีเหมือนกันนะ ตอนคืนเราจะได้แบบ เดินทางได้สะดวกนะครับ การเกิดเทพอะไรผมก็ไม่ได้ปรับนะ คือเดิมๆเลยนะครับเนี่ย ก็เลยไม่มีเทพเกิดให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ เอ้ย นก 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 ไฟแอโร่ อยากได้ ทำไง ต้องบวกกันใช่ไหม อ่ะ กดลูกศรนะ ลูกศรในคีย์บอร์ดจะเป็นการเลื่อนหาโปเกมอนนะครับ โอเค เลื่อนเสร็จมันก็บินบินไปละ ผมวิ่งตามไปหนึ่งนะ ผมยังไม่มีโปเกมอนบินได้นะครับ เอามาเก็บไว้ในคอลเลกชัน ปาไป เออ เวลเจ็ดนะฮะ ไป บับเบิ้ลไปก่อน ไม่รู้ว่าน้องธาตุไฟหรือเปล่านะตัวนี้ หมายถึงว่าร่างแรกเนี่ยยังเป็นเป็นธาตุไฟแล้วยังนะ โอเคนะยังไม่เป็นนะครับ อีกครั้งหนึ่งได้ อีกครั้งหนึ่งได้ ได้อยู่ Quick Attack มา โอเคแล้วสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ งั้นก็จัดเลย โปเกมอนไป ได้ปะ ตึ๊บ ปุ๊บ อ่ะ เรียบร้อย ติด ได้น้องมา เออ โอเค คือผมรู้แล้วผมต้องไปปรับอะไรบ้างนะ ก็คือปรับการคูณ อี เอ็กซ์ พี นะ ให้แบบคูณเยอะกว่านี้หน่อยนะครับ คูณน้อยไปนี่คือแบบ ไม่อัพเวลสักที เออ อัพยากเกินไป เรารีบไหมเราเล่นแบบรีบๆ ทีนี้เป็นในป่า ถ้าเรา เปลี่ยนมุมมองได้ไหม เอฟ ห้า โอเค ย่อ ตึ๊บ ปึ๊บ โดดวางปึ๊บ ปึ๊บ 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 ไม่มีอะไรหรอก ทำมาทำไมเพื่ออะไรไม่รู้ มาทุนโลกๆเนี่ยมีอะไรบ้าง มันก็ไม่เห็นมีอะไรเลย หรือว่าต้องรอให้มอนเกิดก็ไม่รู้นะครับ อันนี้ไง เป็นตัวแท้งนะเนี่ย เวลสิบ ไม่รู้ว่าเราสู้ได้ไหมนะ น่าจะสู้ไม่ได้ คิดว่า มันเราแบบมอนเราแบบยังเวลไม่ถึงสิบสักตัว ไม่ก็เดินหาหมู่บ้านอะไรไปก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ mark ไว้ในแผนที่นะ แต่ว่ามัน warp ไม่ได้แล้วนะ เออ ผมว่าแย่เลยนะ warp ไม่ได้เนี่ย ผมว่าการ warp ได้นี่มันทำให้เราเล่นง่ายมากขึ้นนะครับ สงสัยมันอยากให้แบบเอาชีวิตรอด แบบจริงๆจังๆหรือเปล่า เออ ไป นี่ไปอมอะไรเนี่ย อุ้ย มีแร่ฮะ แต่เรามีแค่นี้ดิ ที่ขุดเรามีแค่แบบ ที่ขุดไม้อะ ต้องอัปเกรดเป็นที่ขุดหินก่อนหรือเปล่า เออ ต้องอัปเกรดก่อนนะ อุ้ย อะไรอะ เอ้ย มาเจออะไรเข้าให้ครับ เฮ้ย มันคืออะไร เดี๋ยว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  มาเจอหมู่บ้านฮะ น่าจะเป็นยิมนะ ผมว่าเป็นยิม ไม่รู้ว่ายิมอะไร สีแดงซะด้วยนะครับ อุ้ย อาหาร อาหารชั้นเลิศด้วยไง พัมกินพาย ตู้เย็นมีอะไร ตู้เย็น ไม่มีอะไร นี่มีอะไร ไม่มีอะไร ที่นอน ที่นอนเรามีแล้ว เอ้ย ที่เรามี เอ้า เรามีสองที่นอนที่นอน เอ้า เดี๋ยว มีบูกับเลสตอนไหนเนี่ย รู้สึกว่าเหมือนจะขุดมาแค่สีนะไม่ใช่หรอ นี่จะนี่จะเป็นเอ่อผลไม้นะครับ กินได้เหมือนกันนะ แต่ว่าปลูกปลูกก็ได้เหมือนกัน กินได้เหมือนกัน บางทีอาจจะมี buff ด้วยนะครับ นี่ไง buff อะไร buff โชคดีฮะโอ้อะไรคือ buff โชคดีอ่ะ คือกินแล้วก็เปิดโปเกบอลนี่เหรอ อาจจะได้ Master Ball งี้ป่ะ หรือว่ายังไง อะไรคือ buff โชคดี รัก โอเค นี่เป็นตลาดใช่ไหม แวะฮะ แวะก่อน แวะก่อน นี่ไงขนมปัง นี่ แล้วก็รวมมานะครับ พยายามแวะดูนะ หมู่บ้านนี้คือของเยอะนะครับ เกม Pixelmon นี่คือมันแจกของอยู่แล้ว แต่ว่ามันแจกอะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> อุ้ย ดูยิมหัวหน้า เอ้ย เป็นบอสระดับเวลหกสิบเลยอะเยอะจังอะเขาจะไปสู้ได้ทีเนี้ย ในนี้คืออะไร อุ้ย กล่องเยอะมาก หูย ไฟยิ่งเจมนะ เอาไปขายได้นะพวกนี้ เออ เอาไปขายได้ ขึ้นชั้นบนได้นะ มา แวะชั้นบนก่อน เอ้ย เบอร์รี่เหรอ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ วัดดี้ นั่งได้ เนี่ย เรานั่งได้นะ เท่ปะ นั่งก็เท่อยู่ วูวูวูอ่ะ กดชิปนะครับ กดออกมา มีอะไรกินบ้าง ไม่มีอะไรกินเลย ไม่มีอะไรกินเลย แถวเนี้ย เป็นบ้านแบบไหนเนี่ย ไม่เห็นจะมีอะไรเลย อ่ะ งั้นลงดีกว่า ไปลงพี่พอดี โห แล้วหลายชั้นด้วยนะ ขยันสร้างจัด โอ้ย มืดแล้ว ไอ้ ไอ้หนอนนี่ว่ะ อ่ะ โอเค สำหรับ part นี้นะ ก็ขอแบบ จบลงแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ อ่า ถ้าใครอยากให้แบบมี part ต่อไปหรือว่าอยากให้ทำอะไรเนี่ยก็ คอมเมนต์บอกมาได้นะครับ ถ้าทำได้ก็จะพยายามทำแล้วกันนะครับ เพราะตอนนี้ว่างแล้วนั่นเองนะ เออ ชีวิตว่างละ ว่างจัด ไม่ว่างขนาดนั้น ไป โอเค บายบาย